Do you like Thai food? คุณชอบอาหารไทยไหม Yes, you do ใช่ไหมครับอ่า
ต่อกันที่คำถามข้อนี้ค่ะ คุณผู้ชมถามอาจารย์อดัมว่า อาจารย์อดัมครับ ถ้าเป็นประโยคคำถามภาษาอังกฤษต้องขึ้นเสียงสูงท้ายประโยคหรือเปล่าครับ หรือเปล่าครับ
อ๋อ อันนี้ขึ้นเสียงสูงให้ใช่ไหมครั
<laughs> หรือเปล่าครับ
บ นะฮะก็ถ้าสมมุตินะฮะเป็นอ่าคำถามที่ขึ้นต้นด้วยคำ ดับเบิลยู เอช นะฮะ
ค่ะ
อ่า who what when where why นะฮะก็มันไม่ได้ขึ้นเสียงสูงตอนท้ายนะครับ มันจะขึ้นเสียงสูงอาตอนกลางประโยคมากกว่านะครับ
ค่ะ
เช่น
อ๋อ
สมมุตินะครับอดัมถามง่ายๆนะครับว่า what's your name? What's your name? What's your name?
อือฮึ
อ่ามันก็ขึ้นอาตอนกลางประโยค
I don't know.
you don't know your name ไม่รู้จักชื่อตัวเองนะฮะ
<laughs> I don't remember.
นะแต่ว่าอันนี้คือแสดงว่าสับสนนะครับ เพราะว่าถ้าสมมติอดัมเคยถามชื่อมาแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วมาถามอีกนะว่า
อืม
what's your name? What's your name? อันนี้ขึ้นเสียงสูงนะครับ เพราะว่า
ค่ะ
แสดงว่าอดัมสงสัยหรือว่าสับสนอะไรสักอย่างนะฮะ What's your name?
คือ เคยรู้มาแล้วแต่นึกไม่ออก อันเนี้ยขึ้นเสียงสูงได้
ใช่ What's your name again? What's your name again? Where are you from? Where อันนี้คือสับสนนะฮะถ้าเป็น
โอเค
uh, where are you from? อันนี้คือถามครั้งแรกนะฮะใช่อ่าคุณมาจากไหน
อ่ะอันนี้คือเจอกันครั้งแรก ค่ะ
Where are you from? Where are you from? หรืออาจจะย่อเป็น
อือฮึ
where are you from ก็ได้ Where are you from?
อือฮึ
แต่ถ้าอดัมลืมไปนะฮะ จะเป็น
Where you from?
อาถูกต้องนะครับ Where are you from again?
อ่่า
เหมือนเติมคำว่า again ต่อท้ายก็ได้นะครับ เป็นอีกครั้งนะฮะอีกครั้งบอกอีกครั้งเพราะว่าลืมนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
สับสนนะครับ หรือ Why did you do that? Why did you do that? นะฮะคุณทำสิ่งนั้นเพราะอะไรครับ Why did you do that? นะฮะ
คือแบบอ้าวเมื่อกี้บอกมาแล้วนี่แต่ว่าจำไม่ได้
อ่า Why did you do that again? ถูกต้องนะฮะอ่า
อ่า ต้องทำหน้าแบบอดัมด้วยนะคะ
ใช่แบบอืม
ทำตาหยีๆนิดนึงแล้วแบบฮะ
อืม oh oh okay I don't know why. Why did you do it? นะฮะอะไรเงี้ย
เริ่มเวอร์ละอ่า
แต่ถ้าเป็นคำถามที่เป็น do did are is am อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นอ่าแบบขึ้นเสียงสูงตอนท้ายประโยคได้นะครับ
ค่ะ
หรือไม่ไม่สูงมากนะครับ แต่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะฮะ แล้วก็
อืม
ถ้าอ่าแบบเสียงสามัญหมายถึงว่าไม่ขึ้นนะฮะแบบธรรมดานะฮะก็เป็นแบบ
ค่ะ
Do you like Thailand?
อ๋อ
ก็ได้ Do you like อันนี้คือน้ำเสียงแบบไม่ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่แบบ
ค่ะ
Do you like Thailand? Do you like Thailand?
อือหือ
ก็ได้นะครับแสดงว่าเรา
อ่าอันนี้ดูแบบว่ามีลีลาขึ้นมา
ใช่มีลีลาแล้วก็แบบ
ค่ะ
เอ่อสนใจที่จะรู้คำตอบมากขึ้นนะครับ
อืม
Do you Did you go to the meeting? Did you go to the meeting?
No,
No, you didn't.
I overslept. <laughs>
<laughs> ตื่นสายนะครับนิสัยนะฮะหรืออ่ะหรือบางทีนะครับฝรั่งจะขี้เกียจนะครับเราจะตัด
ค่ะ
อ่าคำว่า do ออกไปนะครับ เช่น แทนที่จะถามว่า do you want to go to eat นะฮะตัด
อือหือ
do นะครับ wanna go eat?
โอ้โห สั้ นไปเลย
You wanna go eat นะฮะ แล้วก็การขึ้นเสียงสูงก็จะแบบทำให้มันเป็นคำถามนะครับ You wanna eat?
ค่ะ อื ม
You wanna eat? นี่นะครับหรือถ้าเป็นประโยคอื่นๆนะครับที่เราจะเน้นคำนะครับ
ค่ะ
บางทีมันเปลี่ยนความหมายของประโยคได้นะครับ เช่น ประโยคที่สำคัญมากนะครับ Give me the money or I'll shoot you. ให้เงินมาไม่งั้นฉันจะยิงคุณนะฮะ Give me the money or I'll shoot you.
คือให้ฉันอย่าไปให้ใคร
อย่าให้ ให้ฉัน ถูกต้องนะฮะ
อืม
เน้นว่าไม่ใช่คนอื่นนะฮะ
ค่ะ
Give me the money
อือ หือ
or I'll shoot you. Give me the money or I'll shoot you ก็คือให้เงินไม่ให้ทอง
ไม่เอาอย่างอื่น
ไม่ให้ไม่เอาอย่างอื่นนะฮะ
กระเป๋ารองเท้าไม่ต้องส่ง มา
Give me the money, not the gold, not that, not this.
ทำไมถึงไม่เอาทองล่ะคะ ทองน่าจะมีค่ามากกว่านะ
ก็โอเค ได้ได้ทองก็ได้ครับ Give me the gold, give me the gold, I'm okay with that.
<laughs> โอเค โอเค
Okay. หรือ give me the money or I'll shoot you.
ฉันจะยิงคุณ ฉันจะไม่ได้เดินเข้าไปจูบคุณหรือว่าไปกอดคุณ
<laughs> โอเค last one อันสุดท้ายนะครับ Give me the money or I'll shoot you.
ฉันจะยิงแก นั่นแหละ ไม่ได้ไปยิงคนที่เดินผ่านมาข้างๆ
อ่า แกเหรอ เป็นเพื่อนกันแล้วเหรอ
แกฮะ แก
<laughs> เพื่อนสนิทนะ
ก็ดีกว่าคุณไหมคะ
เออใช่
คือดีกว่าพูดว่าคุณนะคะ
โอเค นั่นแหละนะฮะคือการเน้นคำนะครับ แล้วมันเปลี่ยนความหมายได้นะครับ
ค่ะ
เห็นได้ชัดนะฮะถ้า
อันนี้น่าสนใจมากเลยอาจารย์อดัม เพราะว่าพอเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเมื่อกี้ที่อาจารย์ยกตัวอย่างมาใช่ไหมคะ พอ stress คำหรือว่าเน้นคำที่มันคนละคำกันเนี่ย ความหมายมันเปลี่ยนแต่ภาษาไทยล่ะคะ สมมุติเราลองเน้นคำภาษาไทยดูบ้าง
อ่า
ส่งเงินมาไม่อย่างนั้นฉันจะยิงคุณ
ส่งเงินมาไม่งั้น
ส่งเงินมา
ฉันจะยิงคุณนะฮะ
มันก็ความหมายเดียวกันใช่ไหมคะไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย
ใช่ไหมใช่ ไม่มีอะไร เพราะว่าภาษาไทยมีวรรณยุกต์ไง มันต้อง
ค่ะ
เป๊ะตามที่มันเขียนนะฮะ เอาง่ายๆนะครับ ภาษาอังกฤษไม่มีวรรณยุกต์นะครับ
ค่ะ
English doesn't have tones แต่ว่ามันมีที่เขาเรียกว่าทำนองเสียงหรือว่าน้ำเสียงนั่นเองนะครับ
อืม โอเคค่ะ คุณผู้ชมคะที่ผ่านมาที่เราคุยกันนะคะ ก็คือการตอบคำถามค่ะว่าเวลาพูดภาษาอังกฤษแล้วจะพูดประโยคคำถามเนี่ยจะต้องขึ้นเสียงสูงท้ายประโยคหรือเปล่านะคะ อาจารย์อดัมก็ได้แถมไปแล้วนะคะว่าการเน้นเสียงหนักเสียงเบาในประโยคเนี่ยมันจะเป็นการพูดถึงความหมายที่แตกต่างกันในแต่ละการเน้นคำนั้นๆด้วยค่ะ มาดูคำถามข้อนี้นะคะ คุณผู้ชมถามมาค่ะว่าเอ่อเพิ่งจะรับปริญญาค่ะอาจารย์อดัมแสดงความยินดีด้วยนะคะ แล้วก็เวลามีคนที่มาแสดงความยินดีเรื่องรับปริญญาเนี่ยจะต้องตอบขอบคุณเป็นภาษาอังกฤษว่ายังไงดีค่ะอาจารย์อดัม
เอางี้ดีกว่านะครับ เราเริ่มจากการแสดงความยินดีก่อนนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับ
ค่ะ
น่าจะรู้จักคำนี้นะฮะ ก็คือ congratulations นะฮะ
คอนอืม
สังเกตนะฮะ
ค่ะ
เติม s ตอนท้ายด้วยนะครับ
เสมอนะคะ
เออเสมอนะครับ congratulations นะฮะ เราพูดครับ
ค่ะ
congratulations ซึ่งตรงนี้นะครับเป็นไม่ใช่ con นะฮะ เราจะพูด con
ขึ้น
เป็นเสียง schwa นะครับ
อ๋อ
เสียงไม่เน้นนะ